สวัสดีค่ะสวัสดีสมาชิกกลุ่ม วี ไอ พี ทุกท่านทุกกลุ่มนะคะสวัสดียามเช้าเช้าวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับการวางแผนการเทรดทองคำนะคะสำหรับกราฟทองเช้าวันนี้ day จบเรียบร้อยค่ะเทรดเดอร์ day นั้นจบเป็นเขียวนะคะค่อนข้างมีแรง buy ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเทรดเดอร์แต่ว่าถามว่าโซนนี้จะเป็นโซน high เดิมนะคะถ้าบอกว่า high เดิมจะมีคำพูดว่าอาจจะเป็นแนวต้านซึ่งถามว่าเกิดขึ้นได้ไหมเกิดขึ้นได้แต่ว่ากรณีที่เราตั้งหลักจะเทรดหน้า buy และถ้ากราฟยังเลือกเทรนจะสามารถสร้าง high ใหม่ได้นะคะแต่ว่าอย่างที่บอกว่าวันนี้คุณแพมเลือกเทรนนะเพราะว่าในส่วนของ time frame day คุณแพมมองแล้วว่ากราฟนี่มันเป็น pattern สามเหลี่ยมนี่นะกำลังจะเลือกฝั่งใดฝั่งหนึ่งดังนั้นคุณแพมมองว่าแสดงว่ามีโอกาสราคาขึ้นต่อหรือว่ามีการสร้าง high ใหม่ดังนั้นหน้าหลักวันนี้คุณแพมจะเลือกเทรดหน้า buy เมื่อวานคุณแพมเลือกเทรดหน้า buy นะคะแล้วก็ได้ buy ตอนประมาณสี่ทุ่มค่ะแล้วก็กราฟเช้านี้นะคะมาแตะราคาสาม สี่นะคะสุดๆเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดข้างในค่ะ ในส่วนของ time frame เอช สี่ เช้าวันนี้นะคะจบเป็นแดงค่ะเจ็ดโมงนะคะแต่เป็นแดงถอดไส้เล็กน้อยนะถือว่ายังมีแรง buy อยู่ค่ะอ่าแล้วก็ในส่วนของ time frame เอช สี่ สังเกตตรงนี้นะตรงนี้เป็น low เดิมของ เอช สี่ และตรงนี้เป็นนะคะด้านซ้ายและไหล่ด้านไหล่ด้านขวานี่ยกนะถ้า เอช สี่ take high ต่อแปลว่าสร้าง high ใหม่นะคะจะไปที่ราคา สามสี่ศูนย์เก้า และก็ถ้ามีแรงมากพอจะไปที่ สามสี่ อ่า สามสี่หนึ่งเจ็ด แล้วก็ สามสี่สองศูนย์ ซึ่งนั่นคือถ้ามีแรงมากพอนะฮะในส่วนของเช้าวันนี้ค่ะกราฟถือว่ายังมีแรง buy นะคะในส่วนของเมื่อวานกราฟมาแตะ area แนวรับในส่วนของ time frame เอช หนึ่ง ค่ะโค้ชแพมมองว่าวันนี้ถ้ากราฟนะคะมีแรงนะคะมีแรงขึ้นจะไม่สามารถหลุดแนวรับ time frame เล็กได้ตรงนี้ในส่วนของ time frame เอช หนึ่ง เมื่อวานตรงนี้สร้างเป็นนะคะตัว W ไว้ตรงนี้นะคะอ่านะคะนี่เลย เป็นลักษณะของการกลับตัวขาขึ้นนะคะแล้วก็แพมก็เลือกเทรดหน้า buy ในส่วนของตอนประมาณสี่ทุ่มและเช้าวันนี้ก็กราฟราคาขึ้นมาแต่เนื่องจากเป็นแบบเป็นเวลาที่ดึกโค้ชแพมจึงเลือกเก็บกำไรแล้วก็อย่างที่บอกว่าเก็บกำไรแล้วก็เช้ามาก็มาจับทางวิเคราะห์ใหม่นะคะถามว่าขึ้นต่อไหมก็ขึ้นต่อดังนั้นวันนี้โค้ชแพมจะเลือกเทรดหน้า buy สองจุดแนวรับนี้นะคะบอกว่าวันนี้นะถ้ากราฟนะคะลงมาโซนเนี้ยและที่สำคัญ นะถ้าไม่ต่ำกว่านี้คือต้องขึ้น ย้ำถ้าไม่ต่ำกว่านี้คือต้องขึ้นจริงๆก็แบบมองว่าให้เต็มที่คือมาจุดแรกหรืออาจจะมาไม่ถึงดังนั้นหน้าเทรดวันนี้คือเลือกเทรดหน้า buy หน้า buy นะคะจะ buy ก็คือรอ buy ก็ต้องรอแท่งเทียนให้เป็นไปตามวิธีการของเราว่ากราฟจะขึ้นเราก็ค่อย buy นะคะ โอเคนี่คือแผนการเทรดกราฟทองในเช้าวันนี้นะคะนี่คือในส่วนของแผน buy เดี๋ยวไปดูในส่วนของ time frame ที่สี่นิดนึงเพื่อให้รู้นะจุดที่กราฟจะไปวันนี้นะคะ high ของเขาจะเป็นราคาปลายไส้เดิมราคาสาม สี่นะคะศูนย์ เก้า สาม สี่ หนึ่ง ศูนย์และถ้ายืนเหนือได้จะวิ่งมาราคาสามสี่หนึ่งเจ็ดตรงสามสี่หนึ่งเจ็ดอาจจะมีการย่อเล็กน้อยอาจจะย่อที่ เอ็ม ห้า หรือ เอ็ม สิบห้า แล้วก็ถ้ากราฟมีแรงมากพอจะขึ้นไปที่ราคาสามสี่ สามสิบ นั่นเองนะคะหน้าเทรดวันนี้นะคะคุณแพมจะเลือกหน้า buy แล้วก็เดี๋ยวรอดูอาการของแท่งเทียนว่ากราฟจะขึ้นตอนไหนยังไงก็เดี๋ยวค่อยเข้าไปนะคะพอเข้าไปดูใน time frame เอ็ม ห้า จะเห็นได้ว่ากราฟนั้นนะคะยังยืนเหนือนะในส่วนของ time frame เล็ก เอ็ม ห้า หรือว่า เอ็ม หนึ่ง นั่นเองนะคะแล้วก็อย่างที่บอกว่ากรณีที่วันไหนถ้ากราฟนะคะย่อแค่แนวรับ time frame เล็กก็จะมีโอกาสราคาขึ้นได้ดีนะ โอเคนี่คือแผนการเทรดกราฟทองในเช้าวันนี้ค่ะคลิปนี้เดี๋ยวส่งเข้าไปวันนี้เลือกเทรดหน้า buy นะคะ